เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้พบกับรายการ MAGROGE กันอีกแล้วนะผมวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox นะครับผมโอเควันนี้จะมาเล่น map ของ Carnival of Terror กันเองนะผมโอเคครับผมก็อย่าลืมอันดับแรกผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ โอเค let's go map ก็จะเป็น map สวนสนุกนะครับที่เราสามารถที่จะ วิ่งได้โอเคเราก็ต้องวิ่งได้อยู่แล้วนะฮะ โอเคมันก็จะเป็น map เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะผมเขาบอกประมาณว่าพวกเราอยู่ในนั้นนะผมในสวนสนุกของเมืองตลกนะครับโอ้ว้าว โอเคก็เขาติดอยู่ในสวนสนุกของเมืองตลกนะครับผม พวกเราก็ เขาจะบอกว่าให้พวกเราหลบหลีกให้ได้จากเนื้อมือของตัวตลกนั่นเองนะครับผมโอเคเข้าไปเลย นี่คือเสียงดังมากนะครับผมเอาจริงคือผมแบบตกใจเลย โอเค save โอ้ว้าว โอเค โดดไปนะครับผมจังหวะนี้ โอเคด่านแรกยังไม่มีอะไรมากนะครับ ว้าว เอ่อผมให้อารมณ์ถึงเรื่องอิดเลยครับผมเห็นนะ แบบว่าเหมือนมาก โอเค checkpoint นะครับผม โหทุกคนดูดิคือโคตรน่ากลัวเอาจริง ผมนึกถึงแบบ ตัวในเกี่ยวกับ เอส ซี พี อะไรพวกนั้นเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าแต่ว่าผมว่ามันน่ากลัวมากนะทุกคนดูดิดูฟันของของมันดิแหลมๆครับ ถ้าตกลงไปคือจบแน่นอนผมบอกเลย โอเคเราก็ผ่านมาได้นะครับผม โอเคเขาบอกว่าเขาบอกประมาณว่าให้เราผ่านจากจุดนี้ไปให้ได้นะครับผมโอเคน้องไฟ What the f โอเคเรามาเริ่มกันใหม่นะครับผม เราต้องรอก่อนนะจังหวะนี้โอเคค่อยเดินไป ผมว่าแบบ กราฟิกมันโอเคมากเลยนะเอาเอาจริง คือกราฟิกมันดีอะ โอเคเราก็ค่อยเดินมาฮัลโหล เราก็ทักทายเพื่อนฝูงกันไปก่อนนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยทำไมเพื่อนลอยได้อะทุกคน ฮัลโหล โอเคอ่านี่ก็เป็น checkpoint ผม โอ้มีรูปมือด้วย ผมว่ามันมันไม่น่ามีละจะ <laughs> โอเค เอาใหม่นะครับผม อะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้ซื้อเหรอ เฮ้ย ผมไม่ซื้อหรอก ผมมันเทพอยู่ละ เอาจริงๆ เมื่อกี้แค่แบบ ลองเชิญดูเฉยๆครับ โอเค ผ่านไป จริงๆผมว่าแบบนี้ก็ภาพสวยไม่เบาเลยนะผม ผมดูจากรูปร่างแล้วนะ คือสวยจริงนะฮะ โอเค ค่อยขึ้นไปผมตรงนี้เป็นปลากลัวที่ง่าย ผมบอกเลย เดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะครับ โอเค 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 ยังง่ายอยู่นะผมจังหวะนี้ โห คือเสียงเกมดังมากอะที่ผมได้ยินนะ คือแบบสู้ซ่าสู้ซ่ามากนะครับผม ตรงนี้ก็ให้เดินผ่านเป็นท่อเหล็กนะครับ อย่าไปตกนะครับผม ถ้าตกคือมันจะเริ่มใหม่ เหมือนที่เราโดนมือเมื่อกี้นะครับผม โอ้โหจบ โอเค ตรงนี้ก็ผมว่ายังไม่มีอะไรมากนะ ผมว่าน่าจะง่ายๆอยู่ โอเค ตรงนี้ไปเรื่อย ผมบอกเลยว่าผมจะ กำลังจะบอกเลยว่าผมจะไม่ตาย อะไรกันครับเนี่ย โว้ เคลียร์ใหม่ เราต้องรอก่อนนะครับ ค่อยๆไป เห็นไหมนาย คือนาย คือนายคือไม่รออ่ะ เอาจริงๆ นายก็โดนแบบนั้นแหละ โดดไปนะครับผม ตรงนี้ก็มีบันไดให้ขึ้นท่อไปนะครับ โว้ เฮ้ย เหมือนเปลี่ยนโหมดเลยอ่ะ เอาจริงๆแบบว่าต่างจากเมื่อกี้มาก แต่เพลงคือเร้าอารมณ์มากนะครับ ผมว่าอาจจะยังหลอนอยู่เหมือนเดิม เขาบอกว่าได้ยินเสียงตัวตลกหัวเราะนะผม ให้ระวังด้วย โอเค ระวังตัวตลกใช่ไหม มันจะมีเหรอครับ ไม่เห็นมีเลย เอาจริง ว้าว ว้าว ใจเย็นเพื่อน เขาบอกว่าให้ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับ โอเค ใจเย็นนะ โอ้จะ <laughs> อ่า โอเค เริ่มใหม่นะครับ ผมว่าเขาทำโมเดลได้ดีเหมือนกันนะครับ ผมว่านะ คือสวยเลยอะ อันนี้ผมจะทันไหมเนี่ย เพื่อนมา เรามาด้วยกัน เพื่อนก็ตาย โอเค เอาใหม่นะครับผม ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมจะไม่ตาย เอา เอาจริงๆ ผมจะแบบ เปิดโปรแล้ว เฮ้ยเชี่ยโอ้โห ใกล้มาก อ่า โอเค บอกเลยว่าพวกเราสามารถเริ่มใหม่ได้นะครับผม เราต้องไปขึ้นชิงช้าให้ทันนะครับผม ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะทันไหมนะ เฮ้ย มันขึ้นตามมาด้วยอะทุกคน อะไรวะเนี่ย ผมว่าผมไม่น่าจะทันนะ เอาจริง ผมว่ามันยากมากเลยอะ ดูดิทุกคนแบบ คือผมเดินอ้อมมันก็จะแบบว่ามันจะตามมาข้างหลังนะผมคือทันเลยอะ ถึงผมตรงไปมันก็ตามมาทันอยู่ดีนะครับ อืมเอาไงดี คือเราหยุดเดินไม่ได้อ๋อคือเราต้องอ้อมกว้างๆนะครับผมเห็นไหมมันจะทิ้งไอ้ระยะห่างมากกว่านะครับโอเค ผมจะหักไป โอ้ไม่ทัน อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ผมว่าผมเริ่มรู้ทริคละโอเคโอเคผมบอกเลยว่าตอนนี้แจ่มแน่นอน ไงก็ต้องผ่านเอาจริง เนี่ยผมอ้อมไป อ้อมแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วขึ้นบันไดไปนะฮะจังหวะนี้ผมไม่รู้ว่าจะรอดไหม โอเคเอาใหม่นะผมไม่เป็นไร เนี่ยผมว่ามันยากตรงที่ว่าเราต้องรอคือเราต้องขึ้นตรงจังหวะกับชิงช้าครับแล้วก็ห้ามผีตามทันอ่ะเนี่ยคือมันเข้ามาได้อ่ะคุณผู้ชม ผมคิดว่านะผมจะ ไปให้ทันแบบว่า ให้มันเลื่อนไปไอ้ข้างหน้าก่อนครับแล้วผมก็จะกระโดดขึ้น ขึ้นไปเลยโอเค ผมอาจจะต้องถ่วงเวลาหน่อย ผมว่าผมอาจจะทันสีครีมนะ โอเค สีครีมมาเถอะขอร้องละ โอ้ไม่ทันอ่ะ มาดิก็มาดิ ก็มาดิ เนี่ยทุกคนแม่งแบบ คือไม่ทันจริงๆอะ เอาไงให้มันทันดีว่า เนี่ยทุกคนคือมันเดินใกล้มากอะ คือผมพยายามให้มันแบบให้ชิงช้ามันไปข้างหน้าแล้วอะแต่ว่า มันไม่ได้จริงอะทุกคน ผมจะพยายามนะครับ คือผมเดินอ้อมก็แล้วนะ ผมไม่รู้ว่าว่าสีทำจะทันไหม โอ้ไม่ทันอะเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร โอ้แต่ว่ามันวิ่งเร็วมากเลยนะครับ ดูดิทุกคนแม่งแบบผมหักมันก็หักเลยอะ คือบอทมันเก่งมากเลยนะครับ บอกเลยไม่รู้ว่าหรือไม่รู้ว่าผมกาก อ่าครับ เนี่ยทุกคนผมว่าผมไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนผ่านแล้วฮัลโหล ผ่านแล้วครับผมโอเคโอ้ กว่าจะผ่านเอาจริง นานมาก โอเคเราต้องไปไหนต่อ โอเคเราต้องไปไม้ตรงนั้นนะครับ โอเค อ๋อเมื่อกี้คือแบบผ่านยากมากอะทุกคนเอาจริง ใจเย็นนะปอนเราจะไม่ตกไป โอเค ค่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบมาก ผมไม่อยากกลับไปเริ่มใหม่นะเพราะว่ามันยากมากเมื่อกี้ ค่อยๆ โอเค โอเคเขาบอกว่ามีทางเดียวเท่านั้นนะผมที่จะกระโดดได้ก็คือกระโดดขึ้นนี่เพื่อไปอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ว่าผมขึ้นแล้วอ่ะแล้วไงต่อโว้ โอเค โหทุกคนเสียงดังมาก โหทุกคน คือแบบเสียงดังมากอ่ะ ทุกคนคือแบบหูผมจะแตกอ่ะทุกคนเอาเอาจริง โอเคตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร เป็นเหล็กนะล้อมหนึ่งโอเค โอ้ยเกือบ ทุกคนเหมือนเขาแบบ มันไม่ใช่สวนสนุกแล้วครับเอาจริงๆผมว่ามันน่าจะเป็นแบบโรงเชือดมากกว่านะ อ่า เป็นป้ายที่หลอกลวงนะครับโอเคเข้ามา โอเค checkpoint อันนี้ไม่น่ายากนะผมก็คือหลบหิน หลบเออไม่ใช่หินสิมันเป็นลูก ลูกบอลหรือว่าลูกตุ้มอะไรสักอย่างนะฮะ โหทุกคนมันเร็วมากเลยอะ ผมไม่รู้ว่าผมจะทันไหมนะ ผมไม่ทันอ่ะทุกคนไปตรงนี้แหละ โหทุกคนรอดเฉยฮัลโหล ไป โอเคไม่เป็นไรครับเรา ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ เฮ้ยยังยังโหเกือบโอ้ยเกือบไป โอเคผมเริ่มรู้จังหวะละ คือมันต้องขึ้นไปสุดก่อนครับทุกคนไม่ต้องขึ้นสุดก็ได้คือมันผ่านเราไปคือเราก็ไปไปจะละไป ว้าเป็นไงทุกคนโอ้ผมนี่เก่งที่สุดแล้วเอาจริง โอเค เขาบอกว่าเหมือนชวนชวนให้เราเข้าไปครับ คือประมาณนั้นเลยอ่ะ ก็รออะไรผมว่าเข้าไปดิผมเคยกลัวที่ไหนก็มาดิ โห ทุกคนดูดิครับแมปแบบ ได้อยู่นะผมบอกเลย โอเคตรงนี้ก็กระโดดข้ามสะพานโว้ โอเค เฮ้ยคนผมติดอ่ะเออ มีภูเขาไฟระเบิดด้วยนะครับดูสิครับ ผมว่าก็ได้อยู่นะแบบนี้ โอเค ค่อยๆโดดไปนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจภูเขาไฟที่มันระเบิดช่างมัน โอเคอันนี้เหมือนเราจะต้องไปให้ทันไฟนะครับ โอ้ว้าวขอเบาเสียงเกมหน่อยได้ไหมนี่ คือคืออันนี้เราต้องไปให้ทันไฟนะผมเราต้องวิ่งตามไฟนะครับแต่ทิ้งระยะห่างนะครับ โอ้เกือบโดนทุกคนเมื่อกี้เห็นปะ เมื่อกี้ผมเกือบโดนนะ คืออันนี้ก็น่าจะปีนขึ้นไปนะผมน่าจะมีอะไรมาก คืออันนี้ไต่ท่อไปนะครับ ค่อยๆไป ช้าๆอย่ารีบ โอเค โอเคผมว่า เราก็ไปคุยเขา ผมว่าแล้ววะ เขาบอกว่าไฟสีเหลืองนั้นทำให้ผมวิ่งได้เร็วมากผมโอเคผมว่ามันน่าจะเป็นแบบ แมปรันนะผมโอเคตอนนี้ ต้องกระโดดปึ๊บอย่าล่วง ขอละ ปึ๊บ ยังรอดอยู่นะผมยังรอดอยู่ โอ้ โอ้ โอเคยังรอดอยู่นะผมนึกว่าจะล่วงแล้วเมื่อกี้ ผมเขาบอกว่าไฟสีฟ้าคือจะทำให้กระโดดสูงขึ้นนะครับโอเคมาลองดูกัน โอ้โอเคกระโดดสูงอยู่นะครับ ขึ้นไป อย่าตกเอ้ยผมว่าตกโอ้เกือบ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เราต้องตั้งหลักดีๆนะครับ โอเคกระโดด คือต้องกระโดดตรงริมๆเลยนะครับผมโอเคกระโดดไป กระโดดไป ผมว่าไม่ยากนะครับถ้าเรากระโดดริมๆนะเรารู้จังหวะมันผมว่ามันก็ไม่น่ายากละ โอเคกระโดดไปครับ เราต้องกะจังหวะดีๆนะผมไม่งั้นล่วงแน่ผมว่านะ โอเคกระโดด อ๋ออันนี้กระโดดไปไหนอ๋อโอเคขึ้นบนครับผมโอเคขึ้นไป อันนี้น่าจะวิ่งเร็วอีกแล้วนะครับ ปุ๊บ เฮ้ยทุกคนล่วงโอ้โหจบ ไม่ซื้อนะครับผมผมเก่งพอ หรือว่าจะซื้อดี เฮ้ยทุกคนผมจะทำไมตรงนั้นเนี่ยผมมันวิ่งติดอะหรือว่าผมโดดไม่ริมพอวะ โอเคนั้นเดี๋ยวผมลองโดดแบบริมๆหน่อยแล้วกันนะ จะลองดูว่ามันจะโอ้มันจะ work ไหม ลืมกดกระโดด โดดตรงริมๆนะครับโอเค คือทำไมผมมันติดวะ ผมไม่เข้าใจอะ คือมันเหมือนมันห่างมากเลยนะครับ ผมก็โดดไม่ถึงแล้วจริง เนี่ยคือหรือว่าผมผิดจังหวะเองวะ ที่ติดตรงผีอะไม่เอาละโอเคผมปิดนี่ก่อน กระโดดไป เนี่ยผมว่าอันที่สองอะมันน่าจะแบบห่างหรือว่าผมกระโดดก่อนวะ อืม อ๋อโอเค เฮ้ยทุกคนโอ้โหว่าแล้วอะไรวิ่งไปไหนอะ อ๋อเข้าช่องไฟโอเคครับ คือแบบติดนานมากครับดีนะที่ผมแบบ เก่งอะอืม โอเค เขาบอกว่าในสถานที่ในป่าของผีนะผมมันน่ากลัวมากแต่ว่ายังมีแบบคนติดอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราลองเข้าไปกันเลย อย่ารีรอรอรี โอเค เฮ้ย อ่ะ ผมกำลังกังวลข้างหลังเลยว่ามันจะมีอะไรแบบวิ่งตามไหมผมว่ามันน่าจะมีนะเอาเอาเอาจริงแล้วอะ โอเคกระโดดไปนะครับผม ทุกคนคือทางยาวมากอะ ทำไมผมรู้สึกกลัวนะวะ เฮ้ยทุกคนมันแคบลง มันเหมือนเป็นภาพลวงตานะครับ โอเคตรงนี้มีกับดักของหมีนะครับผมต้องระวังด้วย โอเคผมก็หลบไป หลบแล้วไม่ใช่เหรอ อย่าเพิ่งโทษนกโทษกานะผมผมอาจจะกาเองโอเคตรงนี้ก็ค่อยๆปะ หรือแขนผมใหญ่หรือไงหรือยังไงหืม เนี่ยทำไมผมมันติดอ่ะ หรือว่าผมต้องกระโดดหรอ น่าจะลองดูนะ เดี๋ยวผมจะลองกระโดดตรงนั้นดูนะครับว่าว่า ทุยว่ามันจะผ่านไหมนะครับผม อ๋อทุกคนมันต้องกระโดดเว้ยโอเค เหมือนจะมีหลายห้องนะครับพี่เอาไม่ใช่เป็นกระจก โอ้ทุกคนอันนี้คือมันจะร่วงใช่ไหม ผมว่าชัวร์ผมว่าชัวร์ผมบอกเลย นี่ผมอยู่แมปอะไรเนี่ย ผมเริ่มงงแล้วเอาเอาจริง โอเคนะผมอันนี้ก็อย่าโดน สีชมพู ตามนั้นนะครับเฮ้ยทุกคนแล้ว คือมันวิ่งช้าด้วยอ่ะ แล้วผมจะกะถูกไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรค่อยๆไป ผมยังไงผมก็โดนอ่ะเอาจริง ผมว่ามันเริ่มยากแล้วนะครับ คือมันต้องวิ่งก่อนที่มันจะเปิดอีกครับแบบว่าคือเราต้องกะตอนที่จังหวะมันเปิดพอดี เพราะว่ามันจะได้เผื่อถูกนะครับผม นี่แหละผมมาวิ่งเลย เนี่ยหรือว่าผมวิ่งข้างๆวะผมลองวิ่งแบบตรงๆไหม โอเค ไม่ซื้อ ยังไงผมก็ต้องวิ่งข้างๆเพราะว่าผมมองไม่เห็นนะ โหคือยากมากอะ ว่าเราหรือว่าเราต้องกระโดดวะ อ๋อผมต้องกระโดดโอเค โคตรโง่เลยเราเอาจริง โอเคครับกระโดดไปตรงนี้ โอเคตรงนี้ก็รอหน่อยนะครับ กระโดดไป yes ผ่านสวย โอ้แบบนี้ยาวมากว้าว โอเค โอเคเขาบอกว่าให้เราออกไปจากที่นี่โดยการขึ้นรถไฟเหาะนะครับผม อันไหนเนี่ยอันนี้เหรออุ้ยโว้ ผมคลาสสิกอะ อ่ะอ๋อ โอเค จบแล้วใช่ไหม น่าจะจบแล้วนะครับ โอเคจบแล้วนะทุกคน โอ้ ผม อ่ารีวิวหน่อยแล้วกันผมว่าแบบนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับในส่วนหนึ่งนะผมในเรื่องของ กราฟิกหรือว่าการทำแบบว่า นะครับผมโมเดลต่างๆนะผมผมว่ามันเหมือนของจริงมากเลยนะ โอเคแต่ว่าผมขอตินิดนึงก็คือว่ามันเสียงอาจจะดังไปหน่อยหรือว่าผมอาจจะ เปิดลำโพงดังอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า ถือว่าโดยรวมแล้วคือโอเคมากนะครับผมบอกเลยว่า map นี้น่าลองมาเล่นนะผมก็คือผมจะ ทิ้งลิงก์ map เอาไว้ใต้ล่างนะผมวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MAGROGE กันด้วยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.